สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านและก็นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ถ้าเปิดมาเจอช่อง Krunan Channel นะครับ ฟังดูแล้วเห็นว่าเป็นการสอนที่น่าสนใจนะครับ ก็ขอฝากรบกวนด้วยนะครับ ช่วยฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมคุณครูก็ขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ
มาเรียนกันต่อหน้าที่ หกสิบเอ็ด นะครับสำหรับหนังสือ upload หก นะครับ วิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .หก นะครับ ทั่วประเทศ คุณครูนำมาสอนให้ก่อนนะครับ มาลองเรียนกับลองเรียนกับครูอภินันท์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเรียนกับคุณครูประจำวิชาในชั้นเรียน ข้อ สอง บี นะครับเขาบอกให้ read the text again ให้อ่านเนื้อเรื่องอีกครั้งหนึ่งนะครับ then choose the correct answer แล้วก็ให้เลือกคำตอบที่ถูกต้อง ระหว่าง A B C D A B หรือ C หรือ D นะครับ for each question ในแต่ละคำถาม ข้อหนึ่งนะครับ David doesn't spend a lot of money because David ไม่ได้ใช้เงินเยอะเพราะอะไรครับหนึ่งนะครับ A นะครับ he never goes out เขาไม่เคยออกไปเที่ยวข้างนอกเลย B นะครับ his parents give him money คุณพ่อคุณแม่ของเขาได้ให้เงินแก่เขา C นะครับ he finds things too expensive เขาพบว่านะครับทุกสิ่งทุกอย่างนั้นราคาแพงเหลือเกิน D he seldom needs to นานๆนะครับ เขาถึงจะต้องการที่จะซื้อจุดๆๆอะไรก็แล้วแต่ ข้อที่ถูกต้องคือข้อ D นะครับนะ นานๆเขาถึงจะคิดซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับนะ ไปข้อ สอง ต่อครับ In the future David hope to ในอนาคตนั้นเดวิดต้องการที่จะจุดๆๆข้อ A นะครับ have his own transport นะครับ ต้องการที่จะมีระบบการขนส่งหรือระบบการเดินทางด้วยตัวเอง นั่นก็คือต้องการที่จะซื้อรถยนต์เป็นของตัวเองนั่นเองนะครับ ข้อ B buy a digital camera เพื่อต้องการซื้อกล้องถ่ายรูปดิจิทัล ข้อ C นะครับเพื่อ spend more money on clothes เพื่อใช้เงินส่วนใหญ่ไปกับการซื้อเสื้อผ้า ข้อ D นะครับ upgrade his mobile phone ไปเปลี่ยนรุ่นโทรศัพท์นะครับ หรืออัปเกรดให้เป็นรุ่นใหม่ๆ ดังนั้นคำตอบที่ถูกก็คือข้อ A นะครับนะเก็บเงินไว้ซื้อรถนะครับ ข้อ สาม นะครับผม Kate money comes from เงินของเคทนะครับได้มาจากไหนครับ ข้อ A working as a shop assistant ไปเป็นผู้ช่วยพนักงานขายในร้านค้า ข้อ B a weekly allowance นะครับ ได้เบี้ยเลี้ยงนะครับรายอาทิตย์ ข้อ C นะครับ an amount she has borrowed ตามจำนวนที่หล่อนได้กู้ยืมมานะครับ ข้อ D นะครับ a weekend job ซึ่งหล่อนไปทำงานรายอาทิตย์มานะครับคำตอบที่ถูกก็คือข้อ สี่ นะครับ ตามจำนวนเงินที่หล่อนได้กู้มา ข้อ สี่ นะครับ Kate parents นะครับ คุณพ่อคุณแม่ของเคทนั้น หรือของเคที่นะครับนะ ชื่อเล่นชื่อว่าเคท ข้อ A refuse to give her money นะครับ ปฏิเสธที่จะให้เงินแก่หล่อน ข้อ B นะครับ warn her to spend less เตือนหล่อนเสมอว่าให้ใช้เงินอย่างประหยัดหน่อย หรือใช้ให้น้อยๆหน่อยนะครับ ข้อ C won't let her use their computer ไม่อนุญาตให้เคที่มาใช้คอมพิวเตอร์ของพวกท่านนะครับ ข้อ D นะครับ have some emergency saving ได้มีการประหยัดนะครับ เพื่อภาวะฉุกเฉินให้ประหยัดบางสิ่งบางอย่างนะครับ เพื่อภาวะฉุกเฉินนะครับ ดังนั้นข้อที่ถูกที่สุดก็คือได้เตือนหล่อนนะครับนะให้ใช้เงินให้น้อยลงนะครับ ก็คือข้อ B นั่นเอง จบนะครับไปต่อครับผมข้อ สาม ข้อ สาม ใหญ่นะครับ ก็บอกว่าให้ use the word from the check this word books ให้ใช้คำศัพท์จาก check this word book นะครับนะในหน้าก่อนหน้านี้ เอามาทำให้เป็นรูปแบบที่ถูกต้องนะครับ correct form ทำเพื่อที่จะ complete the sentence เพื่อเติมประโยคให้สมบูรณ์นะครับ นั่นก็คือข้อหนึ่งนะครับผม Susan concentrate on her studies and got straight A's. ซูซานนะครับได้มีสมาธิกับการเรียนของหล่อนนะครับ และแล้วหล่อนก็ได้ A นะครับ ทุกวิชานะครับ A apostrophe S อย่างนี้นะครับนะ ข้อ สอง นะครับ My mobile phone bill is too high. I need to cut down on my calls. โทรศัพท์มือถือของฉันนั้นรู้สึกว่าแต่ละเดือนนั้นนะครับ ค่าใช้จ่ายบิลออกมาสูงเหลือเกินนะครับ เดือนละ สามสี่ พันทุกเดือนเลย I need to cut down on my call. ดังนั้นต่อไปนี้ฉันจะลดในการใช้โทรศัพท์แล้วนะครับนะ ข้อ สาม ครับ I give my mom's thirty pounds a week to contribute towards bills. ฉันได้ให้เงินแก่คุณแม่ของฉันนะครับ อาทิตย์ละ สามสิบ ปอนด์เพื่อที่จะช่วยนะครับนะชำระค่าน้ำค่าไฟหรือค่าบิลต่างๆ ข้อ สี่ ครับผม She can't afford a new car, so she is getting a loan from the bank. หล่อนไม่สามารถมีเงินพอที่จะซื้อรถยนต์คันใหม่นะครับ ดังนั้นหล่อนจึงทำการกู้เงินจากธนาคาร ข้อ ห้า ครับ Jamie always had to have latest gadget. เจมี่นั้นนะครับมักจะไปหาซื้ออุปกรณ์นะครับ gadget อะไรก็ตามที่มัน latest ที่มันทันสมัยล่าสุดนะครับนะ ตรงนี้คุณครูไม่ได้เขียนคำแปลให้นะครับ ถ้านักเรียนต้องการรู้คำแปลก็หลังจากที่ไลฟ์สดจบไปนะครับ ก็ไปดูในคลิปของคุณครูได้นะครับ แล้วก็หยุดคลิปนะครับ เพื่อที่จะดูจะฟังคำแปลอีกครั้งหนึ่งนะครับนะ ไปต่อครับผม นั่นก็คือนะครับไอเขาบอกให้ fill in the gaps นะครับ ให้เติมคำลงไปในช่องว่างนะครับ with ด้วยคำว่า save up คำว่า digital คำว่า cut down on นะครับคำว่า past time คำว่า contribute คำว่า cover นะครับ เติมลงไปใน หก ข้อนี้ แล้วนะครับก็บอกว่าให้ use the completed phrases นะครับ ให้ใช้วลีเพิ่มเติมเข้ามาให้สมบูรณ์นะครับ in sentences ในทุกๆประโยค of your own ด้วยสำนวนของนักเรียนเองนะครับ นี่คือการแปลคำสั่งนะครับนะนี่คุณครูก็เขียนคำแปลไว้ให้แล้วนะครับ เรียนกับครูอภินันท์นะครับนะส่วนมากจะแปลให้ทุกคำศัพท์และจับมาเขียนให้ทุกประโยคแล้วผูกด้วยหลักไวยากรณ์เขาให้คำว่าเออ job มาตัวเดียวนะครับสำหรับข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ข้อ สาม ข้อ สี่ ข้ออ่าข้อ ห้า ข้อ หก ก็ให้มาแค่สั้นๆ ดังนั้นคำที่เขาให้มาคุณครูใส่เป็นตัวแดงนะครับ ตัวแดง ส่วนคำที่เขาให้เติมนะครับนะคุณครูใส่เป็นตัวเขียว เช่นกับว่า past time ตัวนี้นะครับนะก็นำมาเขียน เอาทุกตัวมาเขียนให้ตัวละข้อนะครับคำศัพท์ละข้อหรือวลีละข้อนั่นเอง ได้ดังนี้นะครับ แล้วก็มีคำแปลให้ด้วยอ่ะขึ้นคำแปลเลยก็ได้ครับ คุณครูแต่งให้ว่า I want to get a part-time job so I can save some money แปลว่าฉันต้องการที่จะหางานทำนอกเวลาหรืองานทำเป็นงานอดิเรกนะครับ หรือภาษาไทยก็เข้าใจนะครับ part time นะครับนะก็คือนอกเวลาทำงานนอกเวลาเรียนนอกเวลาปกติ ฉันต้องการที่จะเก็บเงินนะครับนะ ต้องการที่จะออมเงิน save save money save some money ข้อสองนะครับ I have to save up if I want to buy those new shoes ฉันต้องการที่จะประหยัดเงินนะครับนะเพื่อที่จะได้ซื้อรองเท้าเหล่านั้นรองเท้าใหม่ๆนะครับนะข้อสามครับ I give my parents some money to contribute towards bills ฉันนะครับได้ให้เงินนะครับบางส่วนแก่คุณพ่อคุณแม่นะครับนะเพื่อที่จะช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ในการจ่ายค่าบิลต่างๆนะครับ I got a new digital camera for my birthday. ฉันได้รับกล้องถ่ายรูปดิจิทัลนะครับ เป็นของขวัญเนื่องในงานวันเกิดของฉันเอง I hope I will have enough money to cover my expense. ฉันหวังว่านะครับนะฉันจะเก็บเงินให้เพียงพอเพื่อที่จะครอบคลุมนะครับ ค่าใช้จ่ายของฉัน หรือพอที่จะเป็นค่าใช้จ่ายของฉันเอง I need to cut down on my spending if I want to buy a mobile phone. ถ้าฉันต้องการที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือนะครับ ฉันต้องลดค่าใช้จ่ายของฉันนะครับนะบางส่วนเพื่อต้องการเก็บเงินออมเงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือ นี่คือตัวอย่างประโยคนะครับนะที่แต่งไว้ให้นะครับ พร้อมกับคำแปลด้วย ไปเร็วนะครับเพื่อประหยัดเวลา ข้อ สี่ครับก็ถามว่า which of two teenagers นะครับวัยรุ่นสองคนนี้นะครับ คนไหนที่ seem to ที่ดูเหมือนว่า spend their money reasonable reasonably ที่จ่ายเงินของเขาอย่างมีเหตุมีผลนะครับ in three minutes ในภายใน สาม นาทีให้ write a few sentences ให้เขียนประโยคสั้นๆนะครับ giving reason ให้เหตุผล แล้วก็ tell the class แล้วก็นำไปนำเสนอต่อเพื่อนในห้องเรียน เขียนออกมาได้ดังนี้นะครับก็คือ David spent his money reasonably เดวิดนั้นได้ใช้เงินของเขาอย่างมีเหตุมีผลนะครับ He is careful with his money. เขามีความรอบคอบในการจ่ายเงินนะครับ He doesn't spend it on things that he doesn't really need. เขาไม่ได้ใช้เงินนะครับเพื่อซื้อบางสิ่งบางอย่างซึ่งเขาไม่ต้องการ So he can save as much as he can to buy a car. ดังนั้นเขาก็จึงเก็บเงินนะครับนะ สะสมเงินเก็บเงินได้มากพอที่เขาจะซื้อรถนะครับนะรถยนต์ ส่วนแคทตี้นะครับแคทตี้ doesn't spend her money reasonably นะครับแคทตี้นั้นไม่ได้ใช้เงินอย่างมีเหตุมีผลนะครับผม She is living off a student loan. หล่อนได้ใช้ชีวิตอยู่นะครับ ก็เพราะเงินกู้มานะครับ เพื่อการเรียน a student loan นะครับ หรือกองทุนเพื่อการศึกษานั่นเองนะครับกกยศหรือเปล่านะครับนะประมาณนั้นคุณครูก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับของไทยนะ And she spends her money quite impulsively นะครับ แปลว่าหล่อนได้ใช้จ่ายเงินของหล่อนนะครับอย่าง อย่างอะไรนะครับ อย่างหุนหันพลันแล่นนะครับนะภาษาไทยนะครับศัพท์นี้นานๆใช้ที impulsively นะครับ อย่างหุนหันพลันแล่น She buy things she doesn't need นะครับหล่อนซื้อทุกอย่างแม้กระทั่งของไม่จำเป็นนะครับ Even though she needs to save up for new computer แต่แม้กระนั้นก็ตามนะครับ หล่อนก็ยังรู้จักประหยัดนะครับนะลดค่าใช้จ่ายเอาไว้เผื่อที่จะเก็บเงินไปซื้อคอมพิวเตอร์ตัวใหม่นะครับ สรุปได้อย่างนี้นะครับนะนี่คือคำแปล ไปต่อนะครับนะมาเรียนหลักไวยากรณ์นะครับเขาบอกว่า you need to buy a present นะครับ คุณต้องการที่จะซื้อของขวัญ เดี๋ยวคุณครูทำให้ใหญ่นิดหนึ่งดีกว่านะครับนะไม่ได้แปลว่าปัจจุบันนะครับ คุณต้องการที่จะซื้อของขวัญนะครับ use language ให้ใช้ภาษา in the box ในกล่องสี่เหลี่ยมข้างล่างนี้นะครับ to act out act out exchange ครับเพื่อแสดงการสนทนานะครับนะ as in the example ให้เหมือนกับตัวอย่าง นั่นก็คือนะครับ inquiring นะครับในความต้องการนะครับนะหัวข้ออันไหนที่เราต้องการซื้ออะไร หรือต้องการให้ใครทำอะไร เช่นประโยคว่า Can I help you ให้ฉันช่วยเหลือคุณไหม Do you need anything help คุณต้องการความช่วยเหลือบางอย่างหรือเปล่า What can I do for you ให้ฉันช่วยอะไรคุณได้บ้าง Replying นะครับคำตอบก็เช่น I am looking for ฉันกำลังมองหาจุดจุดจุด Do you have คุณมีอันนั้นอันนี้ไหมจุดจุดจุดหรือ I'm trying to find ฉันกำลังมองหาอะไรอยู่ก็จุดจุดจุดส่วน agreeing on a price นะครับ การเห็นมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราคานะครับนะ เช่นนะครับบอกว่า this one is นะครับ สิ่งนี้ราคากี่ปอนด์ก็ว่าไปกี่ดอลลาร์กี่บาทก็ว่าไป หรือ how about this this ในที่นี่คือเอกพจน์นะครับถ้า how about this ก็คือของหลายชิ้นหลายอันนะครับ เป็นอย่างไรบ้าง It is หรือว่า they are นะครับ มันราคาเท่านั้นเท่านี้ก็ว่าไป I will take it แปลว่าฉันต้องการซื้อมันเลยนะครับ That's a bit expensive นะครับ มันรู้สึกว่าราคาค่อนข้างจะแพงไปนิดนึง I will keep looking ฉันขอแค่ดูก่อนเท่านั้นเองนะ หรือฉันขอพิจารณาดูก่อนนะครับ เช่นหนังสือเขาเขียนมาให้ว่า Can I help you ให้ฉันช่วยอะไรคุณได้บ้าง B ก็บอกว่า I'm trying to find a silver picture frame ฉันต้องการที่จะมองหาซื้อกรอบรูปที่เป็นกรอบกรอบรูปเงินนะครับกรอบรูปที่กรอบเป็นเงินนะครับนะเป็นสีเงินหรือเป็นเงินนะครับนะ silver พนักงานขายก็บอกว่า this one is ten pound ไปหยิบมาหนึ่งฉากแล้วก็บอกว่าฉากนี้ราคา สิบ ปอนด์นะ B ก็บอกว่า I will take it เดี๋ยวฉันตกลงซื้อชิ้นนี้เลย ฉันตกลงซื้อชิ้นนี้เลยนะครับนะไม่มีคำว่าเดี๋ยวนะครับ ขอไปด้วย หรือนะครับเสริมเพิ่มเติมนะครับก็คือว่า Do you need any help คุณต้องการความช่วยเหลืออะไรบ้างไหม I'm looking for a pair of blank uh, of black leather gloves นะครับฉันต้องการที่จะซื้อถุงมือหนังนะครับ สีดำสักหนึ่งคู่ คนขายก็บอกว่า how about this pair? They're twenty-five pounds เป็นอย่างไรบ้างคู่นี้ราคา ยี่สิบห้า ปอนด์คนที่ต้องการซื้อว่า that's a bit expensive. I'll I will keep looking ฉันรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะราคาแพงไปนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวขอฉันคิดดูก่อนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ หรือฉันขอดูก่อน ค่อยมาซื้อทีหลังอะไรประมาณนั้นนะครับ I am keep looking ไปต่อครับผมนั่นก็คือเขาบอกว่าให้ conduct ก็คือให้จัดการสำรวจนะครับนะให้จัดการนะครับ conduct เลยจัดการ จัดการทำ survey นะครับทำการสำรวจ หรือไปไปไปทำ survey คือไปทำการสำรวจข้อมูลมานะครับนะคำว่าสำรวจในที่นี่ไม่ใช่ research นะครับนะ survey ก็คือไปเดินไปตรวจไปดูไปดูมาทั้งหมดทุกอย่างนะครับ เราก็เรียกว่า survey of your friends นะครับกับเพื่อนของคุณ ให้ asking them ให้ถามเพื่อนๆเหล่านั้นว่านะครับ what they are saving money for ว่าพวกเขาประหยัดเงินไว้เพื่อซื้ออะไร แล้วก็ให้ roll up a pie chart นะครับให้มาวาดเป็นแผ่นชาร์ตวงกลมนะครับนะ and present your finding to the class แล้วก็ให้นำเสนอนะครับสิ่งที่คุณได้มานะครับ ที่คุณหามาต่อเพื่อนในห้องเรียน You can use the pie chart in the example one A as a model โดยใช้นะครับ pie chart หรือว่าชาร์ตวงกลมตามตัวอย่างในข้อที่ หนึ่ง เอ เป็นแบบ นี่คือคำแปลของคำสั่งนะครับ ดังนั้นก็ทำ pie chart มาได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือนักเรียนที่ประหยัดเงินไว้เพื่อที่จะซื้อรถยนต์นั้นนะครับนะ เป็นจำนวนมากคือ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์สีเทาๆนะครับ ส่วนเก็บเงินไว้เพื่อเรียนในมหาวิทยาลัยนะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ซื้อคอมพิวเตอร์นะครับ สิบหกเปอร์เซ็นต์ไว้ใช้ในยามฉุกเฉินนะครับ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็อื่นๆจิปาถะนะครับอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ดังนั้นจึงนำมาเขียนเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษได้ดังนี้นะครับ ก็คือ the majority หรือว่า the most of friends are saving up to pay for university or buy a car นักเรียนส่วนใหญ่หรือเพื่อนๆส่วนใหญ่นั้นนะครับ ผมใช้อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนะว่า the majority หรือว่า the most of my friends นะครับเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะ ได้ประหยัดเงินไว้เพื่อใช้จ่ายในมหาวิทยาลัยและซื้อรถยนต์ ข้อที่สองนะครับ Some of them are saving up to buy a computer นะครับบางส่วนนะครับนะเพื่อนๆบางส่วนนะครับได้ประหยัดเงินนะครับได้ save เงินนะครับเก็บเงิน เพื่อที่จะไว้ซื้อคอมพิวเตอร์ A few of them are saving money for an emergency และก็มีส่วนน้อยนะครับนะส่วนน้อยเท่านั้นที่เก็บเงินไว้เพื่อใช้ในยามฉุกเฉิน ตามเปอร์เซ็นต์ของชาร์ตที่ออกมานะครับ แล้วก็ very few คำว่า very few นะที่นี่แปลน้อยมากๆนะครับนะน้อยเหลือเกินจำนวนน้อยที่สุดในบรรดาเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะครับของเพื่อนๆนั้นประหยัดเงินไว้เพื่อซื้อบางสิ่งบางอย่างหรือว่าไม่ได้ประหยัดเลยนะครับนะ don't save at all นะครับผมเป็นนั้นว่าคุณครูก็รีบบรรยายนะครับรีบสอนนะครับจนจบ
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.